สวัสดีครับสวัสดีวันนี้จะมาแนะนำวิธีการซ่อม หินเจียหรือลูกหมูนะครับ MT954 นะครับพอดีรับเครื่องจากลูกค้ามาพอดีเลย ก็เลยมาทำคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการซ่อมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็การแก้อาการยังไง อันดับแรกนะครับก็คือ
จีหนึ่งกล่องหนึ่ง จีหนึ่ง
ลองเทสดูนะครับก็โดยการเสียบปลั๊กดูนะครับ
จีหนึ่งกล่องหนึ่ง
ก็ เปิดเครื่องนะครับเครื่องไม่ติดเลย เดี๋ยวมา ซ่อมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับในการตรวจเช็คนะครับ อันดับแรกในการตรวจเช็คนะครับเราก็ จะมาดู ถอดชุดถ่านออกก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรื้ออะไรมากครับ ถอดชุดถ่านออกก่อน ตรวจสอบดูชุดถ่านนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับไม่มีชุดถ่านมาเลยนะครับก็ ดูได้นะครับชุดถ่าน ไม่มี ดูชุดที่2นะครับก็คือชุด ก็ต้องเช็คก่อนนะครับ ดูชุดสายนะครับ สายสวิตช์ ก็ตรวจสอบดูว่า ตัวปลั๊กใช้ได้ไหมนะครับแล้วก็ ชุดสวิตช์ใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะมา พาเช็คด้วยกันเลยครับพร้อมๆกัน ก็เช็คชุดสายได้ก็คือต้องขันน็อตตรงนี้นะครับออกนะครับอันนี้ผมขันออกไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับก็ ดันชุดสวิตช์ออกมาเลย ก็จะเป็นชุดสวิตช์นะครับเราต้องตรวจสอบดูนะครับนี่ไงครับ ถ้าเราไม่ถอด อาจจะช็อตได้นะครับก็คือ สายแตกออกมานะครับ อย่าเพิ่งไปการันตีว่าเป็นที่ถ่านนะครับอาจจะเป็นที่ถ่านก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องตรวจสอบชุดสายดี เผื่อลงกาวเผื่อลงอะไรทำให้ช็อตเราได้นะครับ ก็วิธีการตรวจเช็คก็ผมก็จะมีมิเตอร์1ตัวนะครับ เป็น มิเตอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ก็ใช้เป็นโหมดเสียงไปเลยนะครับ อันดับแรกก็ เช็คชุดปลั๊กนะครับ เข้าถึงสายไหม ชุดปลั๊ก ขาวเข้าขาวดำเข้าดำนะครับ ไม่ติดเลยนะครับนี่ไงครับ สายดำไม่ติดนะครับ แต่สายขาวติด ก็แสดงว่า ขั้วสายดำเนี่ย น่าจะมีปัญหาตรง จุดไหนจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยว เรามาตรวจสอบดูตรงหัวปลั๊กก่อนนะครับเผื่อมันหลุดนะครับ หลังจากที่เราแกะชุดปลั๊กออกมาก็เนี่ยครับ หลุด ก็ทำการต่อคืนนะครับ หลังจากที่เราตัดต่อสายเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สาย น้ำเงินนะครับ ที่ขาด ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ประกอบปลั๊กเข้าคืนนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นการตรวจสอบสวิตช์นะครับ ใช้โหมดเดิมนะครับก็ เช็ค
สวัสดีค่ะ
สวิตช์ใช้ได้นะครับไม่เสียนะครับ ปิดคือปิดเปิดคือเปิดนะครับ
มีค่ะ
ก็หลังจากนี้นะครับเราก็มาตรวจสอบชุดทุ่นนะครับ ก็ต้อง หมุนดูนะครับ หมุนดู ชุดทุ่น ว่ามีตรงไหนแตกไหม ก่อนจะรันเครื่องได้นะครับก่อนจะประกอบเข้ารันเครื่อง
ราคาปลีกมันอยู่ที่ 6,830สาขานี้ยังไม่ได้ใส่นะคะลูกค้า
เช็คชุดทุ่น ชุดทุ่นไม่มีปัญหานะครับ
อยู่ตรง
หลังจากนี้เราก็จะประกอบเอาคืนแล้วก็ใส่ถ่านนะครับก็
มา ของร้านลูกค้าแล้วก็อาจจะราคาพิเศษให้
สาย ตัดต่อเรียบร้อยก็จะใส่ถ่านแล้วก็จะรันเครื่องดูนะครับ
ประมาณ 6,830แต่ว่าราคา
หลังจากที่ประกอบชุดสวิตช์เสร็จนะครับ ก็จะมาใส่ถ่านดูนะครับ ถ่านที่เราใช้นะครับก็จะเป็น ถ่าน CB 411A นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ
อสมอยู่แต่ 27เป็นต้นไป27วันนี้ขอนแก่นมาจุด28 29 ขอนแก่นเขาสั่งมื้อนี้ปุ๊บถ้าอุ้งอิงจริงเขาจะได้ของวันที่30วันที่1
ก็ทำการใส่เลยนะครับ จากเราเช็คชุดสายชุดสวิตช์เสร็จ ทุ่นเสร็จ
นี่สาวสั่งของอยู่ค่ะ
ก็สามารถลองเครื่องได้นะครับ
อันที่บ่ได้ใส่ขนส่งอยู่ที่หนอง
หลังจากที่ ลองเสร็จก็ทดสอบหมุนดูนะครับมีอะไรติดขัดหรือเปล่าอย่าเพิ่งรันเครื่องนะครับ ทีนี้สามารถลองเครื่องได้แล้วนะครับก็มาเช็คกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เครื่องไม่มีประกายไฟ วิกปิดเปิดได้ ครับผมถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับ การแนะนำการซ่อม หินเจียร์หรือลูกหมู รุ่น Maktec นะครับ MT954 นะครับ ก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สนใจวิธีการซ่อมหรือ อยากได้ข้อมูลเรื่องสินค้านะครับ ทักไลน์เรามาเลยนะครับ KTW Line 6000 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ